สวัสดีครับ พบกับผมช่างมี่ท่าทรายนะครับ ในช่องช่างมี่ท่าทราย เลี่ยมพระนะครับ วันนี้นะครับ ผมจะมาสอนการแต่งห่วงนะครับ แต่งหูนะครับ แต่งหู นี่คือพระที่ว่าผมตัดมาแล้วนะครับ ตัดมาด้วยเครื่องเลเซอร์แล้วนะครับ
อะไรว่าเป็นเงินแต่ไม่สามสีเลย
ครับนี่ครับ คราวนี้ผมจะมาแต่งบ่านะครับ แต่งบ่าตรงนี้เพื่อให้เป็นความสวยงามเป็นบ่าเป็นชั้นขึ้นมานะครับ
ทำไมไม่คว่ำ
นี่คือพอผมตัดเสร็จแล้วผมก็จะนำมาเจียนะครับ เจียด้านบนลงหน่อยหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ ให้ slope ลง
มันก็แอบ
แล้วคราวนี้ผมก็จะมาแต่งบ่า นะครับ แต่งบ่าให้ smooth เข้าไป แล้วก็จะนำไปขัดเงานะครับ นี่ ครับ มาลองทำกันเลยนะครับก่อนอื่นนะครับ ผมจะมาแทง ตรงคอนะครับ ตรงบ่านะครับ
นะ ช้อนแล้วก็เอาให้ออก
ครับ
คว่ำลงไป
เห็นไหมครับ
วางให้มันตรงๆเลย
ผมก็จะแทงทั้งสองข้างนะครับ นี่แทง ด้านหน้าด้านหลังนะครับ แต่คราวนี้เราก็จะนำมาตะไบ นะครับ เพราะว่าพอเวลาเครื่องตัดออกมา มันจะมีรอยขยักอยู่นะครับ เราจะใช้ตะไบในการเก็บขอบนะครับ เพื่อไม่ให้ขอบมันคมก่อนที่เราจะนำไปลงกระดาษทรายนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ด้านบนนี้นะครับ เราก็จะแต่ง slope นะครับ ให้ตรงห่วงนี้เป็นหลังเต่านะครับ มาลองดูกันเลยครับ แล้วก็แต่งทั้งสองข้างเลยนะครับ นำมาแต่งสองข้างเลย นี่ครับ เห็นไหมครับ จะเป็นทรงหลังเต่านะครับ แล้วก็เก็บ ให้สวยงามนะครับ แล้วก็ บริเวณด้านข้างนะครับเนี่ยตั้งกล้องใหม่นิดนึง ตัวบริเวณด้านข้างนี้นะครับ แล้วก็จะใช้ตะไบในการเก็บขอบอีกนะครับ นะครับกล้องแบบนี้
ถ้ารอได้ก็รอถ้ารอไม่ได้จะค่อยคุยกับไม่ใช่รับปากไม่มีดังนะไม่ชอบอะไร พี่สาวเขาบอกว่ายังไง เอามาสิ
นี่ครับ ถ้าเกิดไปเก็บเพื่อไม่ให้มันคมนะครับ แต่คราวนี้ พอได้อย่างนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวครับมันก็จะทรงมันก็จะเริ่มสวยขึ้นมานะครับ แต่คราวนี้เราก็จะนำไปลงกระดาษทรายนะครับ วิธีการลงกระดาษทรายเพื่อไม่ให้ ห่วงตัวนี้นะครับ ห่วงนี้ลายนะครับ ห่วงลายวิธีการทำคือ ใช้กระดาษทรายในการ ดันลงไปอย่างเดียวนะครับ ตรงห่วงนะครับ ดันลง ด้านนี้ก็ดึงลงมา ดันลงไป ลักษณะการดึงลงอย่างเดียวนะครับ อย่าดันขึ้น ดันขึ้นจะทำให้เป็นขุยรอยนะครับ ดึงลงนะครับ ดัน
เราเป็นเจ้าชีวิตเรารู้ชีวิตเราก็ต้องทำอะไรอ่ะ
นี่ครับ
เรื่องเงินเรื่องลีลาเราก็ไม่เอาเหมือนกัน
ที่แรกเลยผมจะลงด้วยกระดาษมันเป็น กระดาษทรายฟองน้ำนะครับ สีเหลืองนะครับ แล้วเราก็เก็บให้รอบนะครับนำมาเก็บให้รอบเลย
นี่ อันนี้ได้แล้วใช่ไหม มีอันนี้โกโก้เย็นไม่เอาน้ำตาลหนึ่งชานมครีมปั่นสองแก้วชานมไข่มุกปั่นไต้หวันสองแก้ว นี่ใส่ไข่มุกแค่ชานมนะ กลับบ้านไว้บนร้านมาร้อยเขาบอกตอนเดียวเลย
นี่ครับ พอเราขัดได้แล้วนะครับ ขัดด้วยกระดาษทรายฟองน้ำตัวนี้จะเป็นกลางนะครับ จะไม่นั่น แต่ค่อนข้างที่จะหยาบอยู่นะครับ พอเราขัดเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาลูบดูได้เลย มันจะค่อนข้างที่จะเนียนขึ้นนะครับ แล้ว เราก็นำกระดาษทรายที่เป็นสีเขียวนะครับ กระดาษทรายฟองน้ำเหมือนเดิมที่เป็นสีเขียว ตัวนี้จะเป็นกระดาษทรายละเอียดนะครับ กระดาษทรายละเอียดค่อนข้างที่จะละเอียดนะครับ เราก็มาลงเหมือนเดิมนะครับ ลงซ้ำจากกระดาษทรายสีเหลืองนะครับ ขัดเหมือนเดิมนะครับ ขัดเหมือนกันกับก้อนสีเหลือง คือเราขัดให้รอบ ครับ
ค่าพัตเตอร์ยัง
เนี่ยครับก็จะได้ออกมาลักษณะตรงนี้ ก็จะละเอียดนะครับความละเอียดก็จะมีเพิ่มขึ้น นำผ้ามาลองเช็ดออกนะครับ เพื่อจะดูว่าตรงไหน ที่ลายยังมีขึ้นนะครับเราจะขัดให้ละเอียดค่อนข้างที่จะละเอียดนะครับว่า ไม่ให้มีรอยตะไบรอยกระดาษทรายนะครับ ถ้ามีเราก็เก็บออกนะครับเก็บให้ละเอียด นะครับเห็นไหมครับมันก็จะใสขึ้นมานะครับดู สะอาดขึ้นมานะครับ นี่ครับ พอสะอาดขึ้นมาแล้วนะครับต่อไปก็คือ เราจะนำไปลง ไปขัดนะครับไปขัดด้วยลูกผ้านะครับโดยการใช้น้ำยาไขปลาวาฬนะครับ ตอนนี้ผมไม่ได้เอาขากล้องมานะครับก็เลยจะขัดเลยแล้วผมก็จะเอาให้ดูนะครับ
บ้านก็เล่นโปรโมทไงสองนัดเนี่ย
ครับพอเราไปขัดน้ำยาเสร็จแล้วนะครับ ขัดไข่ปลาวาฬเสร็จแล้วมันก็จะเงาขึ้นมาครับแล้วเขาก็มาทำการเช็ดออกนะครับ หรือว่าใครจะนำไปในการล้างนะครับล้างด้วยซันไลต์หรือล้างด้วยแฟบก็ได้นะครับการล้างไข่ปลาวาฬออก อันนี้คือผมจะสาธิตให้ดูนะครับ นี่คือทำงานด่วนๆนะครับ เราจะนำไปขัดทั้งรอบองค์เลยนะครับขัดให้รอบองค์เลยเห็นไหมครับมันก็จะใส่ขึ้นมานะครับ เสร็จแล้ว เมื่อเราขัดด้วยไข่ปลาวาฬเสร็จแล้วนะครับ เรามาเช็ด นะครับ แล้วผมก็จะทำการ ล้างนะครับ น้ำยาเช็ดกระจกเราครับ เช็ดกระจกทั่วไปครับล้าง ไข่ปลาวาฬออกนะครับ เช็ดด้วยผ้านะครับ เห็นไหมครับมันก็จะใส่ขึ้นมานะครับเมื่อเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะนำไปปัดนะครับไปปัดเงาอีกรอบหนึ่งโดยการใช้ลูกผ้านะครับลูกผ้าลูก อีกลูกหนึ่งคือลูกผ้าที่ผมใช้คือจะเป็นลูกผ้าที่ว่า มันจะเป็นลูกผ้าที่ ไม่มีน้ำยานะครับเป็นลูกผ้าเปล่าๆนะครับเป็นลูกผ้า ที่ว่าสะอาดนะครับเดี๋ยวผมจะปัดให้ดูนะครับ เราก็จะปัดเบาๆนะครับเราจะปัดเบาๆปัดเรื่อยๆอย่ากดแรงนะครับถ้ากดแรงปุ๊บ ใบผ้าน่าจะ มีโอกาสที่จะกินเนื้อได้นะครับทำให้ขุ่นมัวได้นะครับเราจะปัดเบาๆด้วยผ้านิ่มปัดเบาๆนะครับ ปัดให้รอบองค์เลยนะครับ เราจะปัดนิ่มๆเบาๆนะครับ ไล่ให้ทั่วองค์นะครับ ครับ ก็จะออกมาลักษณะนี้ครับใสแล้วครับเห็นไหมครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะ ใส่ห่วงแล้วก็ส่งลูกค้าได้เลยนะครับนี่ครับเป็นงานนะครับ งานเลี่ยมใสนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ด้วยครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องช่างมี่เลี่ยมพระด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ